ช่วง Living in Style by VC Fabric
ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เบื่อหน่ายชีวิตที่วุ่นวายในเมืองกรุง อยากจะมีบ้านหลังเล็ก ๆ ในฝันที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติต๊อบเชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมจะต้องชื่นชอบการตกแต่งบ้านสไตล์นี้อย่างแน่นอน Country Style
So fine, through the bumps of dime in your prime.
บ้านสไตล์คันทรีนั้นนะครับจะไม่มีรูปแบบที่แน่ชัด เพราะจะแตกต่างไปตามสภาพแวดล้อมและก็ภูมิอากาศในแต่ละพื้นที่ แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือบ้านสไตล์นี้จะสะท้อนภาพการดำรงชีวิตที่อิงอยู่กับธรรมชาติแบบชนบท ทั้งรูปลักษณ์ของบ้านที่ทำมาจากไม้ อิฐ หรือหินที่หาได้ง่ายๆในท้องถิ่นนั้นๆ รูปแบบการตกแต่งจึงดูเรียบง่าย ผ่อนคลายเป็นกันเอง และรู้สึกถึงความเป็นครอบครัวที่อบอุ่นของสังคมในชนบทครับ
Now you don't seem so proud.
สำหรับคนที่มีบ้านอยู่ในเมืองนะครับแต่อยากสร้างบรรยากาศแบบคันทรีก็สามารถทำได้ครับ โดยเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากวัสดุธรรมชาติอย่างโต๊ะไม้ หรืองานหัตถกรรมนะครับ เช่นเก้าอี้หวาย ผสมผสานกับเฟอร์นิเจอร์แบบใหม่ ที่บุด้วยผ้าลายสก๊อตหรือผ้าลายดอก
To be without a home.
ผ้าม่านก็ควรใช้ม่านปักลายหรือผ้าโปร่งมีชาย ที่เน้นลวดลายธรรมชาติอย่างดอกไม้ และคุมโทนสีให้ออกแนว earth tone เป็นหลัก แค่นี้นะครับเราก็ได้บ้านที่มีกลิ่นอายแบบชนบทแล้วล่ะครับ และที่โชว์รูม VC Fabric แห่งนี้นะครับก็มีผ้าม่านและผ้าบุเฟอร์นิเจอร์ที่มีลวดลายและก็โทนสีที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติให้คุณได้เลือกอย่างมากมาย รับรองนะครับว่าจะต้องเข้ากับบ้านสไตล์คันทรีตามแบบของคุณอย่างแน่นอน อย่าลืมแวะไปเลือกชมกันดูนะครับ
Live out on the street, and now you're gone.
ร่วมเปิดจินตนาการสู่โลกแห่งการตกแต่งโดย VC Fabric